ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นายอดิศักดิ์ สตรีวงศ์ พร้อมด้วยนายซูกิฟลีเจและ จัดกิจกรรมฝึกอบรมโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมศิลปหัตถกรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 หลักสูตรการจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ระยะสั้น 3 วัน มีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มจักสานไม้ไผ่บ้านโต๊ะวะจำนวน 7 ราย โดยมีนายประเสริฐกองสง รักษาราชการแทนปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีเปิด ทั้งนี้เพื่อสนองงานตามโครงการพระราชดำริ สนับสนุนส่งเสริม และอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรม เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้นอกภาคการเกษตรให้แก่เกษตรกร ในเขตปฏิรูปที่ดิน และผู้ที่สนใจทั่วไป สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกร ในเขตปฏิรูปที่ดินให้ดีขึ้น กลุ่มจักสานไม้ไผ่บ้านโต๊ะวะเป็นกลุ่มเกษตรกร ในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้รวมตัวการดำเนินกิจกรรมนอกเหนือจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทำจากไม้ไผ่จักสานร่วมกับหญ้าลิเภา โดยมีลักษณะเป็นไม้ไผ่ผ่าซีกสาน เป็นโครงพร้อมขึ้นลายดอกพิกุลด้วยหญ้าลิเภา และขึ้นรูปเป็นรูปแบบต่างๆ อาทิ กระด้ง โคมไฟ ชุดรองจาน ทำให้มีลักษณะโดดเด่น มีอัตลักษณ์เป็นของตนเอง สามารถนำไปใช้หรือเป็นวัสดุตกแต่งบ้าน ร้านอาหาร โรงแรม และของฝากในช่วงเทศกาลต่างๆ ด้านของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส มีแนวทางที่จะหนุนเสริม เชื่อมโยงกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ร่วมกันเป็นเครือข่ายในการพัฒนาสินค้าด้านศิลปหัตถกรรม ให้มีมูลค่าสูง เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกร พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ต่อไป
ครับสวัสดีครับผมนายซามิมะเป็นผู้ใหญ่หมู่3บ้านโตวะวันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทางปฏิรูปที่ดินที่ได้ส่งวิทยากรมาฝึกอบรมเกี่ยวกับ ไม้ไผ่กับยาริเปา สารเป็น วัตถุดิบในพื้นที่เพราะว่าไอ้วัตถุดิบไม้ไผ่กับยาริเปาในพื้นที่ของเราก็มีมากมาย วัน สำหรับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของหมู่บ้านเราที่ได้ ทางสปก.ได้มา สอนมาอบรมให้กับกลุ่มแม่บ้าน ของหมู่สามบ้านโต๊ะวะของเรา ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำศิลปหัตถกรรมชิ้นนี้ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนหมู่บ้าน ของหมู่สามบ้านโต๊ะวะ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้า ศิลปะหัตถกรรมชิ้นนี้ จะทำให้ทำรายได้ให้กับหมู่บ้าน ชุมชน ของเราสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทางสปก.ลงพื้นที่ให้ความรู้ให้กับ กลุ่ม เกษตรกรในพื้นที่หมู่สามบ้านโต๊ะวะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน